เหตุการณ์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นใน 21 วันนี้จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ
เหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นใน 21 วันสำหรับราศีกรกฎดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เราใช้ไพ่ตรีโลกาดูซิว่าสิ่งที่จะบังเกิดขึ้นกับเรานะจะเป็นเรื่องอะไร เป็นพลังงานแบบไหน เราจะพบกับสิ่งไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการ ได้รับในเรื่องโอกาสนะ แล้วก็ได้รับความเรียนรู้นะ การสิ่งที่เราจะได้รับเป็นเรื่องสติปัญญานะครับ การเรียนรู้ทักษะนะ ความรู้ใหม่ๆ ในเรื่องของวิชาชีพ ในเรื่องของสิ่งที่ทำให้ต่อยอดกับทักษะต่างๆของเราที่มีอยู่เดิม มันเสริมให้ดีมากยิ่งขึ้น จากที่เราทำงานอยู่เดิมแล้ว มันได้เสริมทักษะตรงนี้ มันทำให้เราต่อยอดได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราได้เกิดสิ่งใหม่ๆนะ ในการกระทำในการที่ได้รับโอกาสมากยิ่งขึ้นนะครับ และได้รับการสนับสนุนด้วยนะ มันเป็นการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนนำให้เราเนี่ยมันเป็นการผลักดันให้เราสำเร็จมากยิ่งขึ้น ในส่วนที่เราจะได้รับในความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการมากกว่าเดิมนะครับ ในส่วนที่มันเป็นทางการทำหลายๆอย่างที่มันบังเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันล้วนแล้วเราก็ต้องใช้ทั้งในเรื่องของสมาธิ ใช้ในเรื่องของจิตวิญญาณที่เราอาจจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจจดจ่อกับสิ่งที่ทำสิ่งที่เป็นพระศิวะในหมายถึงการทำทุกสิ่งอย่างให้มันสำเร็จแต่มันต้องมีความจดจ่อที่พอสมควรเลยแหละ ในเรื่องต่างๆนะไพ่ขึ้นว่ามันต้องเป็นระบบระเบียบตามลำดับขั้นตอนของมันที่มันควรจะเป็น และการถูกสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่และคนที่มีอำนาจเหนือเรา มีคนที่จะช่วยเหลือเราได้นะ ก็ต้องเป็นคนที่เขามีอำนาจมากพอ แล้วก็หนุนนำให้เราเกิดความสำเร็จ มันก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีนะ ไพ่คือเป็นนารายณ์ทรงสุบรรณนะ ก็เหมาะกับพลังงานที่คนที่ทำธุรกิจก็ดี คนที่ทำเกี่ยวกับ ราชการก็ดีนะ ทุกอย่างก็จะสำเร็จมากขึ้น เพราะว่าไพ่คิดว่ามันจะมีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เริ่มเห็นในการกระทำของตัวเรามากขึ้น และส่งเสริมให้เราเนี่ยได้รับความสำเร็จ ในรูปแบบสิ่งที่เราสามารถทำได้ อะไรที่ไม่ได้เนี่ยมันเป็นการส่งเสริมด้านความรู้ ส่งเสริมด้านทักษะนะ อาจจะมีเรื่องการเรียนตรงเรียนต่อนะ การใครที่จบปริญญาตรีแล้วก็เรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ส่งเสริมให้เราดีมากขึ้นเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นก็นับว่าเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆนะที่มันทำให้เราเนี่ยได้รับโอกาสมากขึ้นเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอย่าไปมองว่าสิ่งใหญ่ๆมันไม่จำเป็นต้องได้สิ่งที่มันสวยหรูสวยงามแต่มันเป็นการต่อยอดให้เราได้เกิดโอกาสเกิดสิ่งที่มัน ได้ทั้งทรัพย์ได้ทั้งเงินได้ทั้งทองได้ทั้งงานได้ทั้งอะไรบางอย่างที่มันบังเกิดขึ้นกับตัวเรามากกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นชัดเจนแล้วนะครับเป็นพระแม่ลักษมีนะเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งความร่ำรวยนะแต่ก่อนที่เราจะได้เริ่มต้นหรือจะได้รับพลังงานเหล่านี้มันก็ต้องผ่านมาด้วยความเพียรความพยายามแล้วก็สติปัญญาการมีความรู้ที่มากพอที่จะ มีพลังงานที่จะจัดการทุกปัญหาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นได้ ในเรื่องต่างๆไปขึ้นว่าก็มันก็ต้องมีข้อเสียบ้างในบางเรื่องที่มันอาจจะเหนื่อยนะมันอาจจะหนักมันอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อแท้แต่ว่าจงพยายามทำต่อแล้วก็อย่าไปหลงระเริงในจิตใจนะว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยนู่นเดี๋ยวค่อยนี่มันทำให้มันไม่ได้ฝึกฝนนะแล้วสิ่งที่เป็นโอกาสไพ่ขึ้นทางซ้ายและขวาเลยนะครับโอกาสที่เข้ามาเปิดโอกาสให้กับตัวเราดังนั้นจงน้อมรับโอกาสเหล่านี้และอ้าแขนรับในสิ่งที่มันควรจะเป็นของเราดังนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ว่าเราจะ สู้กับมันอย่างไรนะเราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถที่จะเป็นไปได้ตามสิ่งที่เรากระทำตามสิ่งที่เราจะให้มันเป็นนะทุกอย่างไม่ได้เป็นสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เลยแต่เป็นสิ่งที่มันเป็นไปได้เพราะใจเราคิดว่ามันเป็นไปได้และฝึกฝนฝึกปรือโอกาสทุกอย่างมันมาแต่มันอาจจะไม่สวยหรูเท่าที่เราคิดเสมอไปแต่มันจะดีกว่านั้นในส่วนที่เรากระทำในปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับ ในเรื่องของการกระทำต่างๆมันก็ต้องมีการจัดการให้ดีที่สุดแล้วก็รอบคอบด้วยการกระทำของตัวเราให้มากยิ่งขึ้นดูซิว่าการกระทำแบบไหนจะส่งเสริมในเรื่องของสิ่งที่เข้ามาในช่วงนี้ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโอกาสเป็นความรู้เป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับสิ่งที่เราควรที่จะปรับก็คือใจนะไพ่ขึ้นว่าไม่ต้องทำตนให้เป็นเหมือนแบบน้ำที่เต็มแก้วจงเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกสัพพะในเรื่องของศัพท์วิชานะวิชาต่างๆที่แบบบังเกิดขึ้นกับตัวเราหรือเราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อจะอยู่เหนือในสิ่งที่มันควรจะเป็นนะดังนั้นแล้วเนี่ยเราอยู่สายงานใดก็ตามหากเรามีความรู้ที่รอบด้านมีความรู้ที่เข้มแข็งกล้าแกร่งมากขึ้นเราก็จะเป็นเหนือกว่าทุกคนได้นะครับและที่เราเป็นเหนือไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปเบียดเบียนคนอื่นนะมันทำให้เราเนี่ยมีทางเลือกได้มากยิ่งขึ้นในส่วนที่เราสามารถจะเป็นและจะทำได้นะครับในเรื่องทักษะความรู้ต่างๆเป็นจุดสำคัญใน 21 วันนี้มากๆและมันทำให้เราได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งการเรียนรู้ได้ทั้งในสิ่งที่เราอยากจะเกิดอยากจะให้มันเป็นนะในเรื่องเงินทองก็มีมาแต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะคว้าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราในปัจจุบันให้มันมีกำลังจิตกำลังใจและเราจะฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยตัวของเราเองนะครับไปคือว่ามันจะเจอสิ่งที่มันได้รับความสุขนะได้รับในเรื่องความสมหวังแต่ไอ้ความสมหวังเนี่ยมันก็ต้องผ่านหลายๆอย่างที่มันอาจจะต้องทำให้เรา ทุกข์ร้อนใจบ้างแต่ทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้คำสนับสนุนตัวเราและไปถึงทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม การติดต่อการสื่อสารการพูดคุยการทำความรู้จักการสร้าง connection นะในเรื่องของคนในเรื่องของการจัดการในเรื่องทุกเรื่องมันก็ทำให้เราเนี่ยได้รับความสำเร็จที่มากยิ่งขึ้นในเรื่องต่างๆมันขึ้นกับว่าเราจะพยายามต่อทำต่อนะถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบางอย่างเข้ามามันไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สำเร็จแต่มันหมายความว่าเราใกล้ที่จะสำเร็จแล้วในส่วนที่เรา กำลังทำความเพียรพยายามอยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำขึ้นอยู่กับโอกาสที่เข้ามาหาตัวเราและเราฝ่าฟันเราต่อสู้ต่อด้วยการกระทำที่ไม่ยอมแพ้ในปัจจุบันนั่นเอง เรามาดูซิว่าสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับเราในสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ ในสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นตัวเราก็คือสิ่งที่เราต้องใช้ใจนะนำก่อนเลย ดูซิเป็นพลังงานแบบไหนในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ขึ้นการประสานนะถึงจิตวิญญาณถึงพลังถึงอำนาจถึงบารมีเทพเทวาที่ปกปักรักษาตัวเราเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องใช้ใจที่จะปรับมุมปรับมองปรับความรู้สึกปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีมากยิ่งขึ้นในการที่เราเมื่อจิตใจตัวเราดีเนี่ยเรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันก็เหมือนจะมาได้ง่ายๆและผ่านไปได้ง่ายด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยเราปรับใจให้ดีนะเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุ้มครองปกปักรักษาในของเราไพ่ขึ้นว่าจะมาช่วยเหลือดูแลเมื่อเรามีการเปิดใจมีการสร้างบุญสร้างกุศลอยู่ในคุณงามความดีในสิ่งที่มันควรจะเป็นและเราจะหลุดพ้นในเครื่องพันธนาการในเรื่องของบุพกรรมต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรต่างๆที่อาจจะมาขัดมาขวางตัวเราแต่ก็ยังดีที่มี เทพเทวาคอยคุ้มครองดูแลนะไพ่ขึ้นชัดเจนมากๆเมื่อจิตใจตัวเราไม่ต้องไปยึดติดกับอะไรมากนักในเรื่องที่มันผ่านมาก็ดีในเรื่องความกังวลก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถสำเร็จได้ด้วยตัวของเรานะครับก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากไม่ต้องไปกังวลใจกับสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นมาแล้วทุกอย่างมันก็อยู่ที่ว่าเราจะปรับใจให้นิ่งปรับใจให้คงที่แล้วก็จัดการเรื่องราวต่างๆนี้ไปอย่างไรมากกว่าในเรื่องการจัดการต่างๆอยู่ที่ว่าเราจะประคับประคองและก็ทำสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดผลสำเร็จอย่างไรให้มันสมหวังที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เรา ก็ต้องปรับแล้วก็เรียนรู้ที่จะทำเรียนรู้ที่จะสำเร็จเรียนรู้ที่จะทำให้มันมาเกิดขึ้นนะครับโอกาสดีๆเนี่ยมันมีมาแล้วเราจงสร้างสรรค์และทำให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมดังนั้นเป็นพลังใจให้นะครับ